นางโป๊ปธนวรรธน์เบลล่ารานี ยืนหนึ่งเคมีดีถ่ายทอดความรักแบบอบรมสั่งสอน ดึงสติอยู่เคียงข้าง กับบทบาทพี่มินน้องเอมจากร้อยเล่ห์มารยา สร้างความสุขเกินอัตรา ยกให้เป็นคู่ปังแห่งปีค่ะ
สีสันบันเทิงอวอร์ดคู่ปังแห่งปีได้แก่ พี่โป๊ปและเบลล่าค่ะ คู่ปังปังปีหน้าเจอกันทีไรหัวเราะไม่หยุด
อืม
<laughs> หวังว่าจะสนุกไปกับละครของพวกเรา
อืม เราก็จะทำผลงานเรื่องต่อๆไปให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้แบบคนดูมีความสุข
ค่ะ
นางเอกเบลล่ารานีสวยแซ่บครบเครื่องเอาอยู่อีกครั้งกับบทเอมนางเอกสุดมั่นเข้มแข็ง แม่ไม้แกร่งแห่งปีในร้อยเล่ห์มารยา ทัชใจแฟนๆทุกหย่อมย่ารับไปอีกครั้งกับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
สีสันบันเทิงอวอร์ดดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีได้แก่ นี่ครับเบลล่ารานีครับจากเรื่องร้อยเล่ห์มารยาครับ
ขอบคุณนะคะสีสันอวอร์ดค่ะสำหรับดารานำหญิงยอดเยี่ยมค่ะ ได้เห็นเบลในหลาย ๆ มุมในละครเรื่องนี้ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะคะ